โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยอยู่กับผมนิวนะครับแล้วอยู่กับใครครับเนี่ย
ไอสัตว์รถข้างบ้านเชื่อขี้ผาหาพ่อมึงไอสัตว์
<laughs>
เสียงดังชิบหายไอ้เหี้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเราเอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชมรมคนชอบ้
เย สังกะสี เหี้ย
สังกะสีใช่แล้วพวกเราคนเราคนชอบสังกะสีนะครับเออไม่ใช่ไม่ใช่นะ
ใครจะชอบสังกะสี
อยู่ในช่องของเกมเมอร์งงทีวีนะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกับเพื่อน
เออเรามาสร้าง สร้างบ้านกันเพื่อนเย
เฮ้ยไอสัตว์ไม่ใช่เราจะมาแข่งสร้างบ้านกันซอมบี้กันนะครับคือเราซอมบี้มันจะเข้ามาที่บ้านเรานะค้รับ
้ โอ
อ่าแล้วแค่อย่างที่รู้ซอมบี้มันจะเข้ามาในบ้านเราเราต้องสร้างบ้านที่ปลอดภัยแล้วเราเราต้องปรับเป็น
เดี๋ยวก็จะตาย
game mode ศูนย์แล้วอยู่ข้างในนะโอเคทุกคนน่าจะเคยได้ยิน
จะ เราแข่งมาช่วยกันเพื่อน
ใช่แล้วโอเค กูลืมทำ intro เลยว่ะเพื่อน
เราจะแข่งแข่งกันใช่ไหม
กูลืมทำ intro อ่ะ
เออไม่เป็นไร จ้างมาเถอะอีโทงเสียงดังใส่หูฟังดิกูดุ้งเลยสัตว์
เออทุกคนจากจากนี้คือเสียงมันจะไม่สะท้อนแล้วนะครับเพื่อพวกมันรวมรู้เหตุผลแล้วทำไมเสียงมันสะท้อนนะครับ
ไม่ได้ใส่หูฟังไอ้สัตว์
ใช่แล้วไม่ใส่หูฟังนะครับมันเลยเสียงสะท้อน ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงพวกเราชัดเจนแล้วเนาะชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนถ้าใครชัดเจนพิมพ์ว่าชัดเจนด้วยนะครับเสียงชัดเจน
แต่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอสัตว์เสียงยังเคี้ยเลยโอเค มาเริ่มกันนะครับ let's go โอเคครับทุกคนเราได้เราก็มาแข่งสร้างบ้านกันซอมบี้กันนะครับโอเคก็ตามนั้นโอเคเริ่มได้
ไปเลยสัตว์
ไม่มีเวลาจำกัดอ้าวแล้วก็ลืมกติกาด้วยนะแล้วก็ห้าม อ่าห้ามใส่ดีว่าห้ามใช้ bedrock barrier แล้วก็ แล้วก็
คอมมานด์บล็อก
ออม obsidian command block ใช่ประมาณนี้ระเบิดด้วยสัตว์เราลาวาเอาได้ระเบิดห้าม เดี๋ยวมันระเบิดเดี๋ยวมันเละไอสัตว์ไม่ใช่หรอก
กูถึงเคยมีโคคันไอ้เหี้ยตุ้มระเบิดกูคัน
เย้ย แต่ลาวาเอาได้ลาวาเอาได้ไม่มีอะไรแบบลาวาวากับไฟแช็ก
โอเค
โอเคเริ่มได้ไป แล้วก็ห้ามมองด้วยสัตว์
ไป
ไปห้ามมองไอ้เหี้ยนี่
ไปเลย มีไม่ขึ้นนึง
โอ้ยเหี้ยยอดสุดเหี้ย
กูถึงมีโก้ กูถึงมีโก้คันอ่ะแบบตุ้มระเบิดอีควาย กูยังคิดถึงมีเนี่ยอยู่เลยอ่ะ กูดู ติ๊กต็อก มาไอ้เหี้ย
แล้วก็ช่วงนี้ผมผมลงคลิปช้าต้องขออภัยด้วยนะครับก็ตอนนี้กำลังตัดคลิปอะไรว่าอะไรว่าชีวิตรอดซีรีส์ซีซั่นหนึ่งอยู่ใช่ไหมเพื่อน
ใช่มันมีปัญหาตอนนั้นคลิปมันเสียงดังมากเลย
ใช่ เสียงมันดังเลยเราเลยลบทิ้งไปแล้วอ่ะใช่มันไม่ใช่หรอก
ลบไปเลยนะไม่ไม่อยากเห็นมันด้วยช่วงมันมันไม่มีตัวตน
มีกติกาเขาบอกห้ามไอ้หมองใช่ไหมเพื่อน
มองแม่มึง ทำไปแล้ว
ทำแล้วทำแล้วโอเคโอเคโอเค
จะทำแมสนะไอ้สัตว์
โอเคโอเคอย่างแรกเราต้องมาอะไรดีว่าเอาลาวารอบดิใช่มันเป็นไง
เจอกัน
ก็คือบอกน้ำเพียปะเนี่ย
อืม ความลับของแกฉันรู้หมดแล้วนะ
นี่เฮียดิ
เออเราต้องมาได้ไง งานใจกูออกเลยสัส
กูอยากดูเหมือนกันเพื่อน
กูว่าจะทำแบบลาวาพื้นลาวาทั้งหมดเลยไอ้เหี้ย มึงเดาว่าได้ไงมึงใครเนี่ย ออกไปสัก
โอเคทำ
กำหมัดแม่งไงนะเย็ดเข้
ทางเดิน
มันอยู่ข้างนอกนะฮะ
ตายมึงเฟี้ยวแล้วนะเพื่อน
การหลอกควายอะ หนุกจะตาย
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากไหมวะฮะคลิปคลิปคลิปที่แล้วมึงดีเกินไป ไอ้เหี้ยปั๊บก็โง่เด้อเอ้ยไอ้เหี้ยหาไม่บอกกูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยยังจำได้อะไรคลิปปั๊บแมน
ใช่ตอนนั้นกูเฟี้ยวมากเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยทำไมมันโง่อย่างงี้
มาช่างหน้าอาย
น่าอายชิบหายเลย
มาช่างหน้าอายเฮีย นายการคนโง่คนสายตาคนดู
คนโง่
นี่แต่เขาก็ไม่ชอบกูดี ไม่ใครคิดถึงกูเลย กูเล่านะ
อาจจะมีก็ได้นะเพื่อน
ว่ากูออกคลิปบ่อยกันไปวะ <laughs> อ่ะคลิปจะถึงตีสอง
ไอ้เหี้ยใจเกเร ว่ารีบๆเถอะรีบๆสร้างเถอะ
โอเคกูกำลังรีบสร้างอยู่
บ้านไม่ปลอดภัยต่อไปเลย
โอเคกูสร้าง ใช่
ไอ้เหี้ยมีการแอบดู
นี่บ้านกูกำลังตกแต่งบ้านกูอยู่
กูบอกเลยว่าสุดยอด บ้านกูสุดยอด ซอมบี้วิทาชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ย
แต่มีโอกาสชนะแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่จริง
จริงไหม
ไม่จริงเพื่อนไม่จริง เดี๋ยวเราเอากูเอากูต้องเอา
จริงเสมอ
เอ็น พี ซี มาด้วยนะสักสองตัวเหี้ยเอาไว้แอบ
ทำไมเดี๋ยวประมาณ เอ็ม ซี แก้วเหรอ นี่มีเหี้ยจริงเลย
เอาก็สามตัวไงก็พอดีไงเอาล่อซอมบี้ไงเออ หนุ่มน้อย
โอ้โห
สมองของนาย
อัจฉริยะ
สมองของนายนะมีปัญหาแล้วนะ
ฉันไม่เคยมีสมอง
เรียบร้อย
ฉันไม่มีสมอง
สมองไม่มีจบแล้วครับทุกคน
โอเคฉันจะสร้างบ้านฉันต้องตกแต่งก่อน
เดี๋ยวต้องเอาท็อตปักไฟ
แมว
แล้วก็อีกอย่างนะเราเราจะไปต่อคืนนะเพื่อน
ไม่นะ โอเค
เพราะซอมบี้มันจะโดนแดดได้ยัง
กำลังตก อ๋อใช่กูกำลังสร้างบ้านอยู่รอก่อน
โอ้ยสัตว์ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ไม่ตกแต่งบ้าน
เอ้ย เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรนะ
เฮ้ยแมวกูร้องใหญ่เลย
ไม่นะตัดคลิปออกแล้วตัดออกแล้ว
แมว
โอเคบ้านผม
กูต้องเอาแมวให้ร้องแป๊บเดียว
บ้านผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน
ตกแต่งบ้านแป๊บนึง
อ๋อคิดออกแล้ว มีมี เอ บี ซี ก็ต้องมีโกเลมโอเคเข้าใจแล้ว แล้วกูจะบอกทำพี่อะไรวะเนี่ย
เพื่ออะไรวะเพื่อน
ไม่รู้ดิเพื่อน เจ็บไป
เพื่ออะไรวะ
ทั้งหัวใจกูเอง
แค่แค่ไม่ได้
ขาดนายกไม่ได้
จบเขียนมันนะ
คือแต่กูชอบมันนะ
จบเขียนมึงไง
เยอะเขาอาจรังเกียจกูอ่ะ เคบูเฟียวอ่ะ
เขียนมึง
เคกู
กูเฟี้ยวมากเลยเฮีย
กูเสร็จแล้วนะเพื่อนมึงเสร็จยัง
ใกล้เสร็จแล้วเพื่อน ตกแต่งอยู่
อ๋อกูรู้แล้วโอเคเข้าใจแล้ว ไอ้พวก วาย บี ซี หน้าโง่นี่มาทำ
โอเคกูเสร็จแล้วเพื่อน
แบบนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
บ้านกูเสร็จแล้วเอ้ยกูลืมมัน กูติดพรมก่อนเพื่อนกูลืมติดพรมเลย ลืมได้ไงเนี่ย
เพราะนายไม่ฉลาดไง
พรมอยู่ไหนวะ
โอเคเวลาเวลาเราชีวิตรอดมึงมึงมึงก็ต้องไอ้นี่เหมือนกันนะเพื่อน
อืมพรมอยู่ไหนวะ กูต้องอยู่กับมึงใช่ไหม
ไม่เออใช่เวลาเราเราอยู่ที่ใครเราก็ต้องอยู่ด้วยกันเว้ย ง่ายใช่ไหม
เออ เออตอนอัดอัดบ้านไหนต้องอยู่บ้านนั้นนะ
โอเคครับทุกคนบ้านผมเสร็จแล้วดูทุกคนบ้านของนูบ
ไม่รู้ของใครเป็นไง
ว้าว นูบจริงๆด้วยว้าวนูบจริงๆนูบจริง
ว้าวดู
ๆถ้ามันบอกว่าวิซีไม่ออกมาได้วะ เย้ย เหี้ยละไม่ได้กาแล้วน้อง
มันนะนิวเอ็มซีตกลาวะ
ช่างมันตีมันกูรู้ไอ้สัส
นะ มันตาย
เหี้ยนี่
คนทำมันตกลาวาตาย ใครก็รู้ทำมัน
ต่อยกับกูเวลา
มาดีสัตว์
นี่ไงมาดิเหี้ย ต่อยกูไหมต่อยกับกูไหมนี่ไงตาย
ต่อยพ่อไหมล่ะ
คุย
แม่
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
เสร็จแล้ว บ้านกู
เกมเอายังเอายังอ่ะเอายัง
เอ้ยกูเอ้ย เอ้ยกูลืมเตียงแป๊บนึงวางเตียงก่อน
มึงไม่วางของในกล่องอ่ะเพื่อนของในกล่องเช่นอาวุธอะไรอย่างเงี้ยอาวุธของโปรไงอาวุธเพชรไง
ลืมได้ยังไง เออเออ
มึงเป็นโปรไม่เหรออาวุธอาวุธเพชรมาดิกูเป็นนูกูอาวุธอาวุธไม้มากล่องหนึ่งอันร้อยกันซอมบี้ไงไม่มีปืนเพราะไม่มี
เออกูลืมได้ไงเนี่ย เออกูลืมเพราะ
add-on ปืนเพราะกูเล่นแบบนี้ ไอ้อะไรไอ้สัตว์นี่ประตูแอบด้วยโคตรเหี้ยเลย
ใช่ เอ้ยเอามาที่ที่มาคือที่รีบลงเลย ดูดิลงข้างล่างได้ดูดิ ไงลงลิฟต์ ฉลาดไหมล่ะสัตว์
โอเคโอเคครับทุกคนหนึ่ง
เหมือนกัน เดี๋ยว
สอง สามปึ๊บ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 
ต่อนี้ได้เลยไปเลย
ปึ๊บ ปึ๊บ
มาโอ้ซอมบี้เด็ก เออโอ้
ไม่จริงหาโกเลมหาโกเลมหาโกเลม
เร็ว ไม่ ฉัน ฉันต้องรู้
เฮ้ยเฮ้ย
คือโป
เฮ้ยไม่ใช่แล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มา เออหนู
ไม่นะ ไม่ตาย
หนู ด้วย
กูยังไม่ตายเพื่อน
เออหนู จะดูมึงอยู่ห่างยังห่วง โอ
จริงใช่ไหม้
ยเลยกูตายแล้วกูต้องกูจะต้องดูมึงจนกว่ามึงจะรอด เฮ้ยกูต้องล่อซอมบี้มาหามึงด้วย มันไม่มา
อย่า ไม่นะ
กูต้องล่อมันมา ล่อมาแล้วเย้
ไม่ตาย
เอ อกูล่อ
เฮ้ยไม่นะเออตายแล้ว
กูต้องล่อซอม กูล่อซอมบี้มาหามึงเองนิว
อย่า
เออ โอ้ย กูล่อซอมบี้มาหามึงแล้ว
เฮ้ยกูตายโอ้ยชิบหายแล้วโอ้ย
โอ้โคตรนูบเลยโอเคปรับเช้าเลย
เฮ้ ตอนเช้าตอนเช้าโอเค
แพ้แล้วนิว
เดี๋ยวตัดต่อเดี๋ยวต่อ
มึงต้องเอาของ ของอะไร
หนึ่งสอง สามปึ๊บ หรือจ้า
โอ้จี้
โอ้ยสี่อื้อหือ ในของ
ของอยู่นี่ของกูมาธนูไปไอ้สัตว์ มาธนูไปเฮีย
ไปล่อมาดิมึงอ่ะ
ไม่ให้หรอกมีมีได้
ไปล่อมาดิ
ไม่เอา ได้เลย
ไปล่อมา
ใส่ของก่อน ได้เลยเย็ดเข้ รอเอง มาดิพวกโง่จะล่อเข้าบ้านกูเองไอ้สัตว์ มาดิกูล่อมาแล้วกูล่ออยู่
พูดตีแดงเหรอวะ
กูล่ออยู่กูล่ออยู่
โอ้ยเฮียนอนไม่ได้ด้วยนะไอ้สัส
โอ้ ซอมบี้เต็มเลยไง
ไม่ฉลาดด้วยนะไอ้เฮีย
มันไม่เข้ามา
ไม่เข้ามาไม่ฉลาดแม่ง
มาดิสัตว์เข้ามาดิ
โอ้โหไอ้เหี้ยเสียไม่หาย
โอ้มันไม่เข้ามันเป็นบล็อกนี่เฮ้ยเข้ามาแล้วมาดิ
อ้าวอ้าวไอ้แก
อ้าวหวานหมูเลยเย็ดเท่ ครับไปครับโอ้ยเหี้ย ยิงกว่าแม่มึง
ยิงผิดยิงผิด ยิงผิดเพื่อน ไม่จริง
สั ส เป็นโปไม่มาตาย
เย้
เย็ดเข้ไอ้หน้าหียิงกูกูรู้ไอ้สัตว์ไอ้หน้าหี หน้าหีเดียว
เฮ้ยไปล่อซอมบี้มาดิ creeper ด้วย มึงจะไปไหน
แป๊บนึงไอ้สัตว์จะตายเลยอ๋อแดกข้าวไอ้เหี้ยหิวข้าวจะตายเหี้ย
บี
จะตายเลย จะตายเพราะมึงเนี่ยไม่ใช่ซอมบี้ไอ้เหี้ยอ้าเอว
เฮ้ยมันมาแล้วบี
เออ
เอ้า
เออ กูตาย
เออกูก็ได้
โอเคนิวอ้าว โอเคจบคลิปแล้วเหี้ย
<laughs> จบคลิปแล้ว
นิวซอมบี้โอ้โห นี่จบคลิปเลยเดี๋ยวจบคลิปเลย
โอเคครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราลงคลิปต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปใหม่อาจจะลงมาในนี้ใช่ไหมเพื่อนซีซั่นหนึ่งก็ไปครับชีวิตแล้วแล้วก็มันก็
โอ้
<laughs> ดูไอบีครับทุกคน เฮ้ย skeleton กำลังไล่ผมนะครับทุกคน เฮ้ยได้บ่อยเกิน เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
เออ
บาย